20 กว่าปี เอาเป็นแบบว่าแชมป์ล่าไหม3 4 5 6 7 8 8 ทีเลย
8 ทีเลย
Where should go เจ็บยังไง
เฮ้ยติด
ยังไม่มีอ่ะใส่ละ
โอ้นี่กล้องสูงใหญ่
ว้าย
หน้าได้เป็นสูงมากนะ
สีก็
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Musical เราจะเป็นผู้รวมกัน
คนเซ็กซี่โพสได้นะ
3 4ชายหลังกิน เพราะว่าเลิศกว่าเรา
ผมไม่ใส่เลยครับ
เล่นเดียว
ใหญ่มาก
มันจะเป็นเซ็กซี่แบบนั้น
พร้อมนะคะ